สวัสดีครับพี่เปิ้ล
ค่ะ
ครับพี่เปิ้ลเริ่มคำถามแรกกันเลยครับพี่เปิ้ล
ค่ะ
ข้อมูลทั่วไปของสหกรณ์ประวัติ
ประวัติชุมนุมนะคะ
ประวัติชุมนุมสหกรณ์
ค่ะก็ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดเนี่ย เป็นองค์กรที่เกิดจากการรวมตัวของชุมนุมสหกรณ์ระดับจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งมีสมาชิกเป็นสหกรณ์การเกษตรและเกษตรกร จะตั้งตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พศสองห้าสี่สอง
ครับ
จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าสี่ สองสี่เก้าห้า มีสถานะเป็นนิติบุคคลค่ะ ใช้ชื่อแรกเริ่มเนี่ยใช้ชื่อว่าสหกรณ์ขายส่งแห่งประเทศไทยจำกัดสินใช้ และจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเป็นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดเนี่ยเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหนึ่งแปด เป็นต้นมาโดยปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ชื่อย่อว่าชสทนะคะ โดยมีสมาชิกเป็นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรหรือชุมนุมสหกรณ์จังหวัด ครอบคลุมสหกรณ์การเกษตรประมาณ สามพันเก้าร้อย สหกรณ์ มีสมาชิกรวมกันกว่า หก หกล้านครัวเรือนค่ะ
โครงสร้างและหน้าที่ของฝ่ายต่างๆของสหกรณ์ครับพี่เปิ้ล
โครงสร้างเหรอ โครงสร้างของชุมนุมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ จะเป็นโครงสร้างของชสทเนี่ย อ่า จะแบ่งเป็นโครงสร้างการบริหารงานเนี่ยจะมาจากที่ประชุมใหญ่ โดยประกอบด้วยคณะกรรมการ ปัจจุบันเนี่ยเป็นชุดที่ สามสิบแปด นะคะ คณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์เนี่ยจะประกอบด้วย เอ่อ กรรมการทั่วประเทศ อ่า ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ จะ เอ่อ จะแบ่งเป็นตัวแทนเขต เขตละสองคนค่ะ ปัจจุบันก็มี สิบแปด ท่าน สิบแปด ท่าน แล้วก็มีผู้ตรวจสอบกิจการ สอง ท่าน
แล้วก็วิสัยทัศน์ของชุมนุมครับ
วิสัยทัศน์ของชุมนุมนะคะ ก็วิสัยทัศน์อันเนี้ยได้มาจากท่านประธานสิริชัย ครั้งที่ท่านมาดำรงตำแหน่งเมื่อปี เอ่อ สองห้าห้าสอง นะคะ ได้กำหนดวิสัยทัศน์ของชุมนุมว่า ชสท เป็นศูนย์กลางความร่วมมือของสหกรณ์การเกษตรที่ให้บริการแก่สมาชิกอย่างครบวงจร ในด้านการส่งเสริมการผลิต จัดหาปัจจัยการผลิตการตลาดให้องค์ความรู้และสวัสดิการตามอุดมการณ์สหกรณ์เพื่อผลสัมฤทธิ์ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
อันนี้อยากสอบถามวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับ
ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยนะคะ มีวัตถุประสงค์ส่งเสริมให้สหกรณ์สมาชิกเนี่ยดำเนินกิจกรรมร่วมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามวิธีการสหกรณ์ที่ไม่หวังผลกำไร เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สหกรณ์และสังคมส่วนรวมทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม โดยใช้หลักคุณธรรมพื้นฐานของสังคมและจริยธรรมอันดีงามอันมีการประหยัด ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
มีคำถามเรื่องนี้กับการดำเนินธุรกิจสหกรณ์ครับ
ค่ะการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นะคะของชุมนุมสหกรณ์เนี่ยก็คือจะเอ่อจัดหาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นปุ๋ยข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อมาจำหน่ายอย่างปุ๋ยเนี่ยเราก็จะจัดหามาแล้วก็จำหน่ายให้กับสหกรณ์สมาชิกในราคาทุนค่ะ
ครับ
ค่ะไม่หวังผลกำไรค่ะ
โดยเป็นคนรวบรวมข้าวสารอย่างเช่นข้าวข้าว
ข้าวอ่าถ้าอย่างข้าวสารเราจะมีศูนย์ข้าวสหกรณ์ไทยซึ่งตั้งอยู่ด้านล่างของชุมนุมเนี่ยเราก็จะรวบรวมจากสหกรณ์สมาชิกที่มีโรงสีทั่วประเทศเนี่ยอ่าเอามามาจำหน่ายให้ค่ะนี่ค่ะ
ก็จะถามว่าสภาพปัจจุบันสหกรณ์มีอะไรที่โดดเด่นบ้างครับ
ณปัจจุบันมีโครงการอะไรบ้างของชุมนุมใช่ไหมคะตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมีสิบโครงการที่ที่เป็นโปรเจกต์มันจะมีหนึ่งฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนาสหกรณ์สู่ความสำเร็จเนี่ยจะเป็นการอบรมให้กับสหกรณ์สมาชิกทั่วประเทศโดยแบ่งเป็นรุ่นทั้งหมดเก้ารุ่นเก้าเขตค่ะก็คือเป็นเป็นการอบรมฟรีไม่เสียตังค์เลยค่ะอันที่สองก็จะเป็นโครงการส่งเสริมการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพก็คือ Q-Shop เราร่วมกับกรมวิชาการเกษตรตอนนี้ค่ะให้ความรู้เรื่องการใช้ปัจจัยการผลิตค่ะแล้วก็การโครงการเชื่อมโยงสินค้าเครือข่ายธุรกิจสหกรณ์แบบครบวงจรก็เหมือนที่เราทำก็คือจะมีศูนย์กระจายศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็ศูนย์ข้าวค่ะเป็นการเชื่อมโยงการทำธุรกิจกันค่ะการจัดตั้งชุมนุมสหกรณ์ต้นแบบก็คือเราออกไปหาชุมนุมสหกรณ์จังหวัดที่อยากจะใช้วิสัยทัศน์เดียวกับชุมนุมการทำงานเดียวกับชุมนุมอะค่ะซึ่งเลือกตั้งเป็นชุมนุมต้นแบบตอนนี้ก็จะมีอยู่ สองสาม ที่ที่เด่นๆตอนนี้ก็จะเป็นที่ชุมนุมสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะต่อไปก็จะเป็นโครงการช่วยเหลือประสบภัยแก่สหกรณ์สมาชิกอย่างภาวะฝนแล้งหรือน้ำท่วมอย่างเงี้ยเราก็จะออกมีออกเอาสินค้าเราเนี่ยออกไปร่วมช่วยเหลือสหกรณ์สมาชิกค่ะโครงการการจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ตอนนี้กำลังศึกษาโครงการอยู่เพราะมันเป็นเรื่องยากแล้วก็โครงการจัดตลาดกลางเพื่อกระจายสินค้าสหกรณ์ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะโครงการจัดทำรายการโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมซึ่งทำไปแล้วตอนนี้ทำอยู่รายการท่องโลกเกษตรกับสสทก็โครงการเพิ่มศักยภาพการจัดและการสร้างเครือข่ายสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่โครงการหลวงก็ปีหนึ่งจะขึ้นไปดูสักครั้งหนึ่งค่ะค่ะก็จะเป็นโครงการศึกษาและจัดตั้งตลาดกลางเพื่อขายส่งสินค้าสหกรณ์ภาคเหนือตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะก็ที่เด่นๆตอนนี้ก็จะมีโครงการข้าวแกงสหกรณ์ที่ท่านประธานได้ดำริขึ้นมาให้เป็น เป็นสวัสดิการแก่พนักงานแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่เป็นข้าวแกงสิบบาทนะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีสหกรณ์สมาชิกเนี่ยเอาโครงการตัวนี้ไปทำตอนนี้อบรมมาได้สองรุ่นแล้วนะคะก็สาม สามสิบห้าสหกรณ์ที่เอาโครงการตัวนี้ไปทำเป็นการลดค่าใช้จ่ายของพนักงานคือกินข้าวถูกอ่ะสิบบาทค่ะแล้วก็โครงการต่อไปก็จะเป็นอ๋อตั้งศูนย์เรียนรู้เอ่อมีโครงการที่จะทำศูนย์เรียนรู้ร้อยปีสหกรณ์เพราะว่าปีห้าเก้าเนี่ยเราจะครบสหกรณ์เนี่ยจะครบร้อยปีค่ะแล้วก็ท่านประธานมีดำริที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้ตรงตรงศูนย์กระจายสินค้าตรงนั้นนะคะจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อให้ความรู้แก่นิสิตนักศึกษาอะไรพวกนี้ที่อยากรู้ว่าสหกรณ์เป็นมายังไงกำเนิดมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะตั้งอยู่ด้านนู้นซึ่งเป็นประมาณเดือนพฤษภาปีปีห้าเก้าเนี่ยเราจะเปิดค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการดำเนินการอยู่ค่ะตอนนี้ธุรกิจข้าวสารแนวโน้มดีขึ้นดีขึ้นตั้งแต่เราเปิดศูนย์เนาะแต่ก่อนเราก็ขายแต่แบรนด์เราเพราะว่าของพี่ก็มีแบรนด์แบรนด์ของชุมนุมเองที่ที่ซื้อจากหลายๆที่ที่บางบางหน่วยเขาเหมือนเป็นสหกรณ์เล็กๆอ่ะแต่เขาไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองเงี้ยเขาก็ส่งเราก็ซื้อเข้ามาแล้วเราก็มาผลิตเป็นแบรนด์เราแต่เป็นข้าวสารสหกรณ์เหมือนกันค่ะ